นักกีฬาคู่ที่ 31 ถึง 35 สนาม D Dog นะคะนักกีฬาคู่ที่ 31 ถึง 35 สนาม D Dog นะคะรายงานตัวด้วยค่ะ
คู่ที่ 27 สนาม A นะครับ คู่ที่ 27 สนาม A ครับ 27 สนาม A ท่านจะลงทำการแข่งขันแล้วนะครับ ทำไมถึงยังไม่มารอคอยในแนวรอคอยครับคู่ 27 สนาม A นะครับ
31 ถึง 35 สนาม D Dog นะคะคู่ที่ 31 ถึง 35 สนาม D Dog รายงานตัวด้วยนะคะ คู่ที่ 31 ถึง 35 สนาม D Dog นะคะคู่ที่ 31 ถึง 35 สนาม D Dog รายงานตัวด้วยค่ะ คู่ที่ 31 ถึง 35 สนาม B Boy นะคะคู่ที่ 31 ถึง 35 สนาม B Boy และ D Dog นะคะรายงานตัวด้วยค่ะ
นักกีฬาคู่ที่ 27 สนาม A นะครับ 27 สนาม A นะครับท่านอยู่ที่ไหนครับ ท่านจะลงทำการแข่งขันต่อไปคู่ต่อไปแล้วนะครับทำไมท่านถึงยังไม่มารอคอยครับ ไม่งั้นเราจะปรับทั้งคู่นะครับ นักกีฬาคู่ที่ 27 นะครับสนาม A นะครับ ถ้ายังถึงเวลาท่านยังไม่มาทำการแข่งขันนะครับเราจะข้ามคู่ของท่านนะครับและจะไม่มีการย้อนกลับมาแข่งนะครับ ประกาศนะครับเราจะข้ามแล้วเราจะไม่มีการย้อนกลับมาแข่งนะครับ เราจะดำเนินการแข่งขันไปตามปกตินะครับ จะไม่มีการย้อนกลับมาแข่งนะครับถ้าท่านยังไม่ได้มารอคอยในแนวรอคอยนะครับ คู่ที่ 27 สนาม A นะครับ 27 สนาม A นะครับ
นักกีฬาคู่ที่31ถึง40สนาม D dog นะคะนักกีฬาคู่ที่31ถึง40สนาม D dog รายงานตัวเลยค่ะ
หางมันแบบสนามทั้งสนามเลยอ่ะ
โอ้คุณพ่อ99 ต่อ 99เตะกันเมื่อยขาเลย
31ถึง35นะครับสนามบีเบิร์ดนะครับ31ถึง35สนามบีเบิร์ดนะครับรายงานตัวแล้วรอคอยในแนวรอคอยนักกีฬานะครับ31ถึง35นะครับสนามบีเบิร์ดนะครับรายงานตัวแล้วรอคอยในแนวรอคอยด้วยนะครับ
สัตวันนะคะสัตวันจากทีม FFC taekwondo นะคะสัตวัน จากทีม FFC taekwondo รายงานตัวด้วยค่ะ นักกีฬาคู่ที่26ถึง30สนาม G Hat นะคะนักกีฬาคู่ที่26ถึง30สนาม G Hat รายงานตัวเลยค่ะ31นักกีฬาคู่ที่31ถึง40สนาม D dog นะคะนักกีฬาคู่ที่31ถึง40สนาม D dog รายงานตัวด่วนค่ะ
27นะครับสนาม A นะครับยังไม่มีมารายงานตัวเลยนะครับ27สนาม A นะครับท่านจะลงทำการแข่งขันนะครับในคู่ต่อไปแล้วนะครับ ยังไม่มีมารายงานตัวเลยนะครับ เราจะข้ามนะครับถ้าท่านไม่มาเราจะข้ามแล้วเราจะไม่มีการย้อนกลับมาแข่งนะครับ
31ถึง40สนาม D dog นะคะ31ถึง40สนาม D dog รายงานตัวด้วยค่ะ
โอ้ จบอย่างสวยงาม ของลาว
27สนาม